สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำส่วนเสริมของ NVDA อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับในเรื่องของการใช้งาน หลายๆคนนะครับเวลามีปัญหาเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราอยู่คนเดียวก็จะหาทางออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องโทรไปส่งข้อความหรือส่งอีเมลไปถามเพื่อนๆที่รู้จักพวกนั้นนะครับ แล้วคำตอบนะครับคำถามที่เราได้มาจากคนที่เราหวังพึ่งขอความช่วยเหลือก็จะมีเวอร์ชันอะไรนะครับซอฟต์แวร์อะไรเวอร์ชันอะไร ใช้ระบบปฏิบัติการเป็นแบบไหนนะครับ เราก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับ เราก็ไม่รู้วิธีการตรวจสอบด้วยว่าทำยังไงนะครับ มันจะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเตรียมข้อมูลไปให้เรียบร้อย แล้วก็เราก็แจ้งเวอร์ชันแจ้งโปรแกรมแจ้งอะไรต่างๆนะครับ ไปให้คนที่เราขอความช่วยเหลือได้ทราบก่อนที่เขาจะให้คำแนะนำของการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะครับ ให้กับเราได้ถูกต้องนะครับตรงประเด็นนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็จะไม่มีวิธีการตรวจเช็คที่มันแน่นอนนะครับ หรือว่าเราก็อาจจะต้องใช้ทักษะความรู้ที่จะนำไปปรับใช้การเข้าถึงเวอร์ชั่นหรือชื่ออะไรต่างๆนะครับ ก็มันก็ทำให้ยุ่งยากนะครับ วันนี้เรามีส่วนเสริมของ NVDA ที่ชื่อว่า Version Collector นะครับ ซึ่งจะช่วยการรวบรวมนะครับ โปรแกรมที่เราเปิดใช้งานอยู่ โปรแกรมที่เรากำลังใช้งานนะครับ ให้ได้ทราบโดยละเอียดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปใช้งานประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับก็ไม่ยากนะครับ ผมในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางไว้นะครับ ใต้รายละเอียดคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดส่วนเสริมไปใช้งานกันนะครับ วิธีการติดตั้งส่วนเสริมก็enter แล้วก็ yes OK อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ทำการ restart เครื่อง โอเคนะครับ ตอนนี้ผมทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองดู ผมก็จะเปิดโปรแกรมนะครับ อยู่ประมาณ
Messenger row 1 column 1 1
ผลไม้พื้นบ้านทำคลิป
Column. Messenger column 1 1.
ผลไม้พื้นบ้านที่หาทานยาก
Dot doc document.
นะครับพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกโปรแกรมเหล่านี้นะครับ
Desktop.
ที่ผมเปิดใช้งานอยู่นะครับ เมื่อเราติดตั้งส่วนเสริมแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ เราแค่รู้วิธีรู้คำสั่งการเรียกใช้ส่วนเสริมตัวนี้นะครับ ก็วิธีการเรียกใช้ก็ไม่ยากครับ เราใช้คำสั่ง NVDA Control Shift V นะครับ V กด V 2 ครั้งนะครับ กด NVDA Control ค้างไว้แล้วก็กด VV นะครับ มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาให้ครับ
Detected apps, add-ons, and versions. Detected apps, add-ons, and versions. Heading level 1 detected applications. Table with 11 rows and 4 columns. Row 1, column 1, column 2 name, column 3 version, column 4 bitness, row 2, column 1.
โอเคนะครับ มันก็จะ detect พวกแอปพลิเคชัน add-on นะครับ ขึ้นมาให้ ซึ่งมันจะ detect โปรแกรมที่เราเปิดใช้งานอยู่ แล้วก็ส่วนเสริมของ NVDA ขึ้นมานะครับ ส่วนเสริมเราก็ตอนนี้เรากำลังเรียกใช้งานอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเสริมของตัวไหนที่เรา disable ไว้ที่เราปิดการใช้งาน ก็จะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ผมก็จะ Control Home ขึ้นไปข้างบนครับ
Out of table use shift plus arrow keys to select, CTRL plus C to copy to clipboard.
นะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง select ทั่วไปได้เลยนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็ใช้ลูกศรนะครับ ในการ select นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะดูข้อมูลนะครับ
Blank. Heading level 1 detected applic blank. Heading level 1 detected applications.
นะครับ detect application นะครับ ตัวนี้นะครับเลื่อนลูกศรมา
Table with 11 rows and 4 columns. Row 1 column 1.
นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ11 บรรทัดนะครับ 11 โปรแกรม แล้วก็
Out of table with 11 rows and 4 columns. Row 1 column 1.
มีอยู่ 4 หัวข้อนะครับ ผมจะใช้คำสั่งอ่านตารางนะครับ กด Ctrl Alternate ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนลูกศรซ้ายขวา
Edge of table. Blank. Column column 1. Edge of table. Row 2. Row 1. Column 2 name.
นะครับ
Column 1. Column 2 name.
อันนี้ผมเลื่อนลูกศรซ้ายขวานะครับ กด Ctrl Alternate ค้างไว้
Column 3 version. Column 4 bitness. Edge of table. Bitness.
นะครับ เดี๋ยวผมดู Business คืออะไร
Binance
Row 2 64 bit.
อ๋อ
Row 1 bit. Column 3 version.
ก็มันก็จะบอกนะครับ บอกชื่อ
Column 2 name. Column 3 version.
บอกเวอร์ชัน
Column 4 bitness.
แล้วก็บอกระบบนะครับ ระบบที่ตัวเวอร์ชันตัวนั้นใช้อยู่ โปรแกรมตัวนั้นใช้อยู่
Column 3 column 2 name.
นะครับ ผมเลื่อนมาที่ name นะครับ ก็เลื่อนลูกศรลง
Row 2 Microsoft Windows.
นะครับ อันนี้เป็น Microsoft Windows นะครับ ผมเลื่อนลูกศรขวาดู
Version column 3 Windows 11 22 H2 10 0 22621 Workstation AMD 64.
นะครับ Workstation นะครับ
Bitness column 4 64 bit.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 64 bit นะครับ 64 bit
Version name column 2 Microsoft row 3 NVDA.
นะครับ NVDA
Version column 3 2023.1. Bitness column 4 32 bit. Edge of table 32 bit.
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
Version name column 2 NVDA.
มีมันก็จะบอก
Row 4 Explorer, Microsoft registered Windows registered operating system.
Version column 3 1 0 0 2 2 6 2 1 1. Bitness column 4 64 bit. Version name column row 5 OBS 64 OBS Studio row 6 Microsoft. Windows row 7 application from host row 8 Messenger.
นะครับตัวนี้ฮะ
Version column 3194 Bitness column 4 64 bit. Version name column 2 Messenger row 9 Microsoft Outlook row 10 WinWord row 11 Google Chrome Edge of table Google Chrome version column 3 1 name column 2.
ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะครับ พวกนี้นะครับเป็นโปรแกรมเป็นแอปพลิเคชันที่ผมเปิดอยู่นะครับ ใครที่จะดูพวกแอปพลิเคชันรายละเอียดต่างๆ ก็ใช้คำสั่งพวกนี้นะครับ เข้ามาดูได้เลย เดี๋ยวผมกด H ลงมานะครับ
Detected NVDA add-ons heading level 1.
นะครับ มันก็จะเป็น detect NVDA add-on นะครับ ต่อไปก็จะเป็น NVDA add-on ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น table
Table with 93 rows and 6 columns row 1 column 1.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ประมาณ 93 ตัว
Column 2 name.
นะครับ
Row 2 add-on updater. Row 3 accessible agenda. Row 4 air accessibility. Version column 3 1.2. Status column 4 enabled. Author slash publisher column 5 Gerardo Kessler. Hate status column 4 enabled.
นะครับ มี status
Author slash publisher column 5 Gerardo Kessler. Hector J.
นะครับ
Benitez Carrera.
ผู้พัฒนา
Add-on ID column 6. Airlive Drive. Edge of table. Airlive Drive.
นะครับ พวก add-on ID นะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพวก add-on เราสามารถ select แล้วก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนเสริมที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในเรื่องของการดูข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่เราใช้งานอยู่นะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ